สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายน 67 นะครับ แน่นอนครับเรื่องของ Geographic Risk ปัญหาหนักก็คืออยู่ยูเครนกับรัสเซียที่โจมตีไปมา ทางยูเครนใช้ Storm Shadow ของอังกฤษจะโจมตีเข้าไปในรัสเซีย 12 จุด ขณะที่รัสเซียเองก็ใช้ CIMB เข้ามาโจมตีจรวดยักษ์เข้าไปในยูเครนนั้นทำให้สถานทูตต่างๆในเคียฟของชาติตะวันตกแม้แต่อเมริกาเรื่องถอยออกไปจากเคียฟเพื่อความปลอดภัยแล้ว เพราะอะไรจะเกิดขึ้นจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่เพราะความเปราะบางด้วยความต้องการของผู้ต้องการสงครามอยู่ต่อของนายทุนจากเดโมแครตนะครับ นี่คือการที่โจไบเดนใช้อำนาจใช้ให้ยูเครนสามารถยิงได้ อังกฤษก็เลยอนุญาตหรือฝรั่งเศสจะเห็นชัดเจนนะครับ เพราะ ปูตินได้แก้กฎหมายว่าอะไรที่ไม่มีนิวเคลียร์ประเทศใด และใช้ต่อกรในเข้ามาด้วยอาวุธของประเทศเหล่านั้นที่มีนิวเคลียร์ถือว่าเป็นการประกาศสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซีย เขาได้แก้กฎหมายนี้สามารถใช้ตอบโต้ได้ทันทีในมินินิวเคลียร์นี่คือจุดอันตรายที่จุดเปลี่ยนที่อเมริกาสร้างขึ้นมาโดยโจไบเดนและจะเห็นชัดเจนนะครับฮามาสกับอิสราเอลฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลศาล ICC โลกนั้นได้ออกหมายเรียกหมายจับกับเบนจามินฮูและรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของกลุ่มฮามาสด้วย ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันทั้งสองฝ่าย นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ปูตินโดน เบนจามินฮูโดน แล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลก็โดน แล้วก็ผู้นำฮามาสในอดีตที่ตายไปแล้วก็โดนและปัจจุบันด้วย นี่คือภาพรวม ขณะที่ฮิซบอลเลาะห์นั้นยังโจมตีอิสราเอลโจมตีเท่าไหร่ฮิซบอลเลาะห์ก็โจมตีเข้าเทลอาวีฟเมื่อนั้น นี่คือความเสี่ยงที่ทำให้อะไรครับ ต้องการให้น้ำมันยังสูงอยู่ และต้องการขายอาวุธสงครามอยู่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของตลอด 3 ปีไซออนิสต์ยิวที่เป็นอเมริกันยังต้องการความร่ำรวยจากหายนะสงคราม และการที่น้ำมันแพงขึ้น นี่คือภาพรวมนะครับ ซึ่งยุโรป EU ตอนนี้ตายไปแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว ที่อเมริกาได้ทำโดย CIA ให้สงครามยูเครนเกิดขึ้นกับรัสเซียตลอด 3 ปี และต้องใช้ วัตถุดิบ แล้วก็น้ำมันและแก๊สแพงขึ้นจากอเมริกาและจาก นาโต้อื่น ๆ ที่ได้ผลประโยชน์ กลับมาดูเรื่อง Macro Outlook ดีนะครับ Asset Allocation ยังไงสักต้องเกิดขึ้นแน่นอน และเคลื่อนย้ายออก เพราะดูจากนโยบายของทรัมป์และตั้งรัฐมนตรี ต่างๆ แล้ว บางคนอาจจะไม่ผ่านก็จะตั้งกันใหม่ ซึ่งเป็นสายขวาสายเหี่ยว อะไรก็แล้วแต่ที่ต่อกรกับจีน และที่จะเก็บภาษีเพื่ออเมริกา first again อีกนั้น จะมีปัญหาหนักและทำให้เศรษฐกิจนั้นชะลอตัวแน่นอน จึงคาดคะเนกันใหญ่ว่าตอนนี้ว่าเฟดนั้นจะลดดอกเบี้ยได้มาก เดือนหน้าเป็นต้นไปอีก 0.25 และในปีหน้าจะลงได้เต็มที่ก็คือ 0.5 เท่านั้นอีก 2 ครั้งไม่น่าจะมีโอกาสที่ตั้งใจว่าจะลดเป็น 1%ถึง 1.5%เพราะความเปราะบาง แต่เพราะเงินเฟ้อจะมาอีกเลยทำให้เฟด ต้องพิจารณากันใหม่ นี่คือภาพรวมแต่โดยภาพรวมทั้งหมดนะครับ การ share buyback กลับของบริษัทใหญ่ๆ เพราะผลประกอบการนั้นมีจำขึ้น เพราะ demand สูงขึ้นมาก มีความต้องการและสิ่งที่อเมริกาได้ และการที่ใช้โดนัลด์ทรัมป์ใช้สกุลดอลลาร์ตอนนี้ 108 สูงสุดเข้าไปอีกเรียบร้อยนะทำให้สกุลเงินดอลลาร์ แข็งค่าและทำให้สกุลอื่นๆ อ่อนแอลงนั้นก็จะได้ขายสินค้าให้ได้ เพราะความ สกุลต่างๆ ที่อ่อนแอก็จะสั่งซื้อสินค้าจากอเมริกา นี่คือสิ่งที่นโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะกระทำและก็ควบคุมราคาน้ำมันด้วย ที่อยู่ที่ 60-75 เหรียญปั๊มฟอสซิลออกมาขายให้เต็มที่ นี่คือภาพ monitor ของ climate change ที่รัฐบาลทำตลอด 4 ปี เขาต่อต้านแน่นอน กลับมาดู asset allocation ให้ดีนะครับ แน่นอนครับสงครามการค้าเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นแน่นอนในปีหน้าเป็นต้นไป จะเก็บภาษีตั้งแต่ 10%จนถึง 60%สูงสุดของจีน และบาง sector อาจจะขึ้นไปถึง 100%นี่คือ trade การค้าจะไม่มี World Trade อีกต่อไป นี่คือภาพมอนิเตอร์การค้าโลกที่จะ asset allocation ไหลบ่าออกแน่นอน ทั้งจากอเมริกาก็ดี และทั้งจากภูมิภาคจีน อาเซียนที่จีนไปลงทุนก็จะถูกกระทบไปด้วย และเคลื่อนย้าย ฉะนั้น ในเอเชียทั้งหมด ผู้ที่ได้ประโยชน์ก็คืออาเซียน 10 ประเทศนี้แหละครับ รวมทั้งประเทศไทย เป็นจังหวะมอนิเตอร์เพื่อต้องเกื้อหนุนทุกอย่างทั้งทางภาษี ทั้ง BOI ให้กับนักลงทุนต่างประเทศเข้ามา 8 ปี ผลประโยชน์ที่จะได้ แน่นอนครับ ชิป supply chain ทั้งหมด AI ทั้งหมดจะพุ่งเป้ามาทั้ง PCB board นั้นก็จะพุ่งเป้าเข้ามาในเมืองไทยเป็นหลัก เพราะมี skill ที่ดีมาก บริษัทใหญ่ๆ Microsoft Google Amazon เข้ามาหมด แต่ที่อเมริกาเจอ monopoly ศาลของอเมริกาได้สั่งแล้วทั้ง Google ทั้ง Microsoft Apple อาจจะโดนด้วยอนาคต จะเห็นมีการ diversify ออกมา ฉะนั้นไม่แปลกใจนะครับ Apple ก็ทุ่มของ Siri เพื่อเป็นพัฒนาเป็น AI เห็นไหมครับ AI ทั้งนั้นเหมือนกับ Nvidia Earning Jump นะครับ เทรดสูงขึ้นไปอีกจากเมื่อวาน 152 เหรียญต่อ 1 หุ้น Nvidia จะมีผลกระทบในรายได้ทั้งหมดที่จะทำให้กลุ่ม AI Chip Supply Chain ทั้งจะจำขึ้นอีกต่อไปแน่นอนในตลอด 3 ปี 5 ปีข้างหน้า จะเลือกการลงทุนให้ดีนะครับ กลับมาดูที่ประเทศไทย วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคุณธีรยุทธ์น่าจะรับไปก่อน แล้วค่อยพิจารณาตัดสินกันอีกที 6 เดือนถึง 1 ปี กว่าจะมีคำตัดสินออกมา ก็เป็นจังหวะแล้วครับที่consolidate ปรับฐานแต่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานลงก็เพราะเดลต้าที่ตลาดขึ้น cash balance และทำให้ต้องถล่มลงมาถึง 37 บาท ก็กระทบ 37 จุดนะครับ แต่ด้วย sector อื่นๆจำขึ้นไม่ว่าจะเป็นปูน ไม่ว่าจะแอดวานซ์หรือแม้แต่ banking ก็ support และทำให้ตลาดหุ้นไทยลบแค่ 20 จุดเท่านั้นเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์เป็นจังหวะแล้วครับเดลต้าจะฐานลงมาเท่าไหร่ แต่ด้วย e a r n i n g เขาจะจำขึ้นและก็ลงทุน 500 ล้านเหรียญใน AI ในอนาคตก็จะจำขึ้นอีกมากมายมหาศาล คอนโซลลงมาอยู่ระหว่างที่ 120 ถึง 140 บาทต่อหุ้นนั้นเดลต้าเก็บเข้าพอร์ตได้นะครับ ผมยังยืนยัน ฉะนั้นก็ต้องมาเป็น medium to small cap ก็ change เข้ามาเป็น Qualcomm Trading เพราะ earning ก็จะจำขึ้น เพราะเรื่องของ NVIDIA แล้วก็ของ TSMC แล้วก็เรื่องของ Qualcomm ที่ไต้หวันจะเพิ่มปริมาณการผลิตป้อนอุตสาหกรรมให้กับ NVIDIA เก็บหุ้นให้ดีครับ เหลือที่ตัว Trading ได้แน่นอนก็คือ Qualcomm กลับมาดูในเรื่องของกลุ่ม Healthcare โรงพยาบาลเช่นกัน BH กับ BDMS ก็ Consolidate ปรับฐานลงมาถึง 30%ก็เป็นจังหวะให้ซื้ออีกเช่นเดียวกันสำหรับ BH ซึ่ง earning ไม่ดีออกมานั้น ก็เป็นจังหวะมอนิเตอร์นะครับ ขณะเดียวกันกลุ่มของ Data Center Cloud Center ลงทุนมหาศาลนะครับ 200,000 ล้าน คนที่ได้ประโยชน์ก็คือ Advance กับ True ก็เก็บหุ้นเข้าพอร์ต Banking เทรนดอกเบี้ยเฟด ลดลง 2 ครั้งถึง 3 ครั้งภายในปีหน้า ผู้ที่ได้ก็คือกนง.เราก็ต้องลดดอกเบี้ยอย่างน้อย 0.25 เป็นอย่างต่ำแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ที่จะปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีนะครับเซ็ตหลังจาก เดลต้าโดนก็จะเป็นการปรับฐาน consolidate ในสิ้นเดือนพฤศจิกแต่ 2 อาทิตย์สุดท้ายก่อนคริสต์มาสอีฟจะมีshare buyback กลับ และมีกองทุนวายุภักษ์ยังซื้อหุ้น big cap ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น banking กลุ่มปูน กลุ่มสื่อสารคือ Advance แล้วก็กลุ่มของ True แล้วก็กลุ่มของ Healthcare กลุ่มของแน่นอนครับโรงไฟฟ้าคือ Gulf GPSC B กริมและกลุ่มของ นิคมอุตสาหกรรมคืออมตะกวา เก็บหุ้นเข้าพอร์ตให้ดีนะครับ พร้อมครั้งสุดท้าย Supply Chain Supplier AI Chip Semiconductor Delta Qualcomm HANA กับ KCE ยังเปราะบางอยู่ก็เป็นจังหวะคอนโซลลงมาซื้อแถวนี้คือ bottom neck ไม่น่าจะต่ำไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับ HANA กับ KCE แต่จุดประกายที่จะจำขึ้น Qualcomm จากนี้ขึ้นไปรับจนถึงกลางปีหน้า เพราะมีการเติบโตแกร่งมาก เลือกการลงทุนให้ดี เจอกันแน่นอนครับ กลางปีหน้า 1,600 ถึง 1,650 จุด สิ้นปีนี้ 1,500 ทะลุ 1,530 จุด สวัสดีครับ